สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมาชมการแข่งขันจักรยานขาไถ หรือว่า balance bike เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 แข่งกันที่โดมสนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
โต๊ะลงทะเบียนด้วยนะครับถ้าเห็นว่าอำเภอของท่านยังขาดอยู่ช่วยกรุณาตามด้วยนะครับ
เห็นไหมครับน้องๆลูกหลานเรานะครับ การแข่งขันในครั้งนี้ครับก็เป็นการแข่งขันระดับจังหวัดนะครับ
เช็คให้ด้วยนะครับเพราะว่าเรา จำเป็นจะต้องนำนักกีฬามาเพื่อทำการ
ระดับจังหวัด ก็จะมีตัวแทนครับจาก
เวลา 9 นาฬิกานะครับทุกคนจะเข้าร่วมพิธีเปิดร่วมกันครับ
18 อำเภอนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ส่งเข้ามาแข่งขันนะครับ
แล้วครับมา
ก็จะมีตัวแทนเป็นศูนย์
โอ้
พัฒนาเด็กเล็กนะครับ
โหครับ
อายุที่เข้า มาแข่งขันนะครับ ก็มีตั้งแต่3 ปี 4 ปี 5 ปีแล้วก็ 6 ปีนะครับ
ลูกๆที่นะครับหลายคนอาจจะยังไม่
ก็มีทั้งหญิงและก็ชายนะครับ
ทานอาหารนะครับ โอ้โหดูในภูเขาแล้วไม่ไปแล้ว
ก็จะคัดเลือกนะครับใครชนะเลิศแต่ละอายุนะครับ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ละอายุนะครับ ก็จะเอาไปแข่งขันระดับประเทศนะครับ ผม เป็นการคัดเลือก ของแต่ละจังหวัดนะครับ จังหวัด ต่างๆก็น่าจะคัดเลือกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าแข่งขันหรือยังครับ อาจจะเป็นการลองสนามก่อนไม่แน่ใจนะครับ
ตั้งใจมาหาคุณครูเลย อย่าไปอย่าไปมา
ถ้าตอนนี้ยังไม่ ได้แข่งขันนะครับ เป็นการ ทดสอบสนามนะครับ เป็นการทดสอบสนามก่อนนะครับผม หนูนี่อายุกี่ขวบแล้วลูกนี่ <laughs> กี่ขวบแล้วครับนี่
นี้ขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีจากทางเทศบาลเมืองกุชินารายณ์นะครับ
4 ขวบใช่ไหม
ยกไปอยู่ 5,000 บาทครับ
ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ เพราะว่า ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์จะมาเปิดนะครับผม
ที่ โรงงานอาหารนะครับ ทางท่านนายก
มาดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ
อำเภอหนองกรุงศรี
นักกีฬาของเรานะครับ นี่น่าจะเป็นรุ่น3 ขวบ 4 ขวบประมาณนี้ครับ <laughs> กำลัง ออกกำลัง <laughs> กำลังขานะครับ เพราะต้องใช้ขาเป็นตัวไถไปนะครับ ขาต้องแข็งแรงนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ก็มาดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับผม ก็มาทั้งหมดนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์ 18 อำเภอนะครับ ก็มาจากศูนย์เด็กเล็กเด็กเล็กนะครับ โอ้นักกีฬาแล้วครับนักกีฬาตัวน้อยของเราครับผม นั่งกินข้าวก็มีนะครับนักกีฬาไม่ทันได้กินข้าว <laughs> นี่นะครับนักกีฬาเรานะครับ หลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะดูว่ารุ่น6 ขวบอยู่ตรงไหนเนาะ6 ขวบ เด็ก6 ขวบก็จะเป็นเด็กตัวโตสักหน่อยนะครับ6 ขวบ ก็จะมีตั้งแต่3 ขวบนะครับ3 ขวบ4 ขวบ5 ขวบ6 ขวบนะครับผม
เอาสีม่วงๆเลยเหรอ
สวัสดีครับมาจากอำเภอไหนครับ ของอำเภอไหนครับ ฮะ
ยางตลาด
โอ้ยางตลาดเหรอครับโอ้ของศูนย์ไหนครับนี่ ของ
ของโรงเรียนอนุบาลอบต
อ๋อครับ กีฬากำลังฝึกซ้อมอยู่นะครับ นักกีฬากำลังฝึกซ้อม นี่น่าจะเป็นรุ่นโตเลยนะครับรุ่นอายุ ใช่ไหมครับไม่แน่ใจ สวัสดีครับนี่รุ่นไหนครับอายุกี่ปีครับนี่
มี
6
5-6 ปีครับ 4 ปีก็มีครับ
5 6 ปี โอ้ครับ ไอ้นี่มาจากไหนครับผม
โรงเรียนเทศบาล3วัดเหนือ
นะครับ
ค่ะเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์
โอเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ครับ ครับก็ได้ข้อมูลเลยนะครับข้อมูลก็คือ ระดับอายุนะครับระดับอายุก็จะมี3 ปี4 ปี5 ปี6 ปีนะครับ ก็จะเป็นตัวแทน นะครับของระดับจังหวัดนะ แต่ละอำเภอก็คัดเลือกมาในระดับ ครับ ก็ในระดับตำบลแล้วนะครับ แล้วก็จากระดับตำบลก็เป็นตัวแทนของระดับอำเภอนะครับ มาแข่งขันระดับจังหวัดนะครับประมาณนี้นะครับ
เรียนทุกท่านว่าวันนี้นะครับการแข่งขันเราจะเริ่มที่รุ่นอายุ3 ขวบก่อนนะครับจนได้ผู้ชิงชนะเลิศนะครับทั้งชายและหญิงเราก็จะไปแข่งรุ่น4 ขวบนะครับได้ชายและหญิงนะครับพอเราสองรุ่นนี้เราจะทำการชิงชนะเลิศไปก่อนเพราะว่าเด็กๆลูกๆเราต้องทานข้าวก่อน10ครับผมต้องนะครับพยายามให้เสร็จก่อนประมาณ 11 โมงนะครับรุ่น 3 ขวบและ 4 ขวบนะครับก็จะต่อด้วยการแข่งขัน รุ่น 5 ขวบและ 6 ขวบเป็นลำดับต่อไปนะครับ การแข่งขันรุ่น 3 ขวบนะครับ มีนักกีฬานะครับประมาณ แข่งขันออกแยกออกเป็นนะครับ6 ฮีตนะครับ6ฮีตชาย 6 หญิง 6 นะครับ ใน6ฮีตแรกนะครับ6 คน 6 คนหรือ 7 คนนี้จะคัดเลือกไว้นะครับรอบละ 2 คนก่อนนะครับ เมื่อได้รุ่นละ 2 คนแล้วก็จะเข้าทำการแข่งขันอีก 2 ฮีตนะครับเพื่อหาผู้ชิงชนะเลิศโดยจะคัดไว้นะครับรุ่นละนะครับรอบละ 3 คนนะครับให้เหลือ 6 คนเพื่อทำการชิงชนะเลิศนะครับ จังหวัดจะคัด 1 คนนะครับส่งไปทำการแข่งขันที่ระดับประเทศนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ รางวัลวันนี้นะครับผู้ที่ชนะเลิศลำดับที่ 1 ถึง ลำดับที่ 5 นะครับมีถ้วยรางวัลนะครับตั้งแต่ 1 ถึง 5 นะครับ
เมื่อวนกลับมาเสร็จแล้วนะคะ
เป็นไง
กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ
วนไปเรื่อย
วนอยู่เนี่ย <laughs> ตอนนี้เหมือนจับปูใส่กระด้งนะคะ
นี่แหละจำได้ไหมเนาะอยู่ตรงไหนของตัวเองตัวเก่า
มันเป็นความน่ารักของเด็กๆนะคะในวันนี้นี่
จ้า นั่นท่านท้องถิ่นจังหวัดอ้าวลูกๆของท่านนะครับนี่
ไปลูกไป ไปค่ะ
ขอบคุณท่านหัวหน้าสำเนียง
ไปลูกไปไปลูกไป
ท่านผู้ปกครองพยายามเข้าชิดขอบไว้ครับชิดขอบไว้อย่าโผล่ออกมามากนะครับ
ไปลูกไป
ให้ท่านชิดขอบครับ ครับใช่ครับ
น้องๆคนไหนที่ไม่มีหมวกนะคะผู้ปกครองรบกวนนะคะใส่หมวกให้น้องๆด้วยนะคะ
หามาตอนนี้เลยเพราะว่ามันจะร่วมพิธีเปิดแล้ว
ใช่ ค่ะ
ให้ไปตับ
เพื่อความปลอดภัย
ให้ไปนำมาเลยเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ภาพจะได้ออกไปสวยงามครับ
ค่ะ
ภาพการแข่งขันวันนี้เราจะออกถ่ายทอดไปทาง NBT นะครับทีวีหลายช่องครับวันนี้จะนำเสนอภาพนะครับพิธีเปิดการแข่งขันด้วยวันนี้นะครับทางสื่อหลายช่องทางครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปซื้อจักรยานให้กับลูกๆเราซื้ออุปกรณ์นะครับหมวกกันน็อกน้องคนนี้ครับหมายเลข B426
หมวกนะคะที่ยังไม่มีหมวกนะคะรบกวนผู้ปกครองหรือคุณครูนะคะนำหมวกมาให้น้องๆได้ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ
ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งหมดตรง ถวายความเคารพทั้งหมดตรง
ท้องถิ่นจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอนำเรียนความเป็นมาของโครงการแข่งขันจักรยานขาไถ Balance Bike เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ดังนี้ได้รับใบประกาศเกียรติคุณที่เข้าร่วมกิจกรรมในโครงการนี้ทุกคน นอก นี้ยังมีการจัดทำโรงทานอาหารจากผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในทุกอำเภอนะครับ เช่นอำเภอหนองกรุงศรีอำเภอยางตลาดนะครับอำเภอคำม่วงนะครับและของหัวหน้าส่วนราชการและหอการค้า ซึ่งสามารถรับรองได้ว่าผู้เข้ารับการแข่งขันทุกคนจะได้รับ กันอย่างพอเพียงจึงขอกล่าวขอบคุณจากใจจริงสำหรับการให้การสนับสนุนจากทุกภาคส่วนที่นำเรียนมาข้างต้น
เรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการ ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เคารพทุกท่านนะครับ ท่านนายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ท่านประธานหอการค้า จังหวัดกาฬสินธุ์ว่าบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดโครงการแข่งขันจักรยานขาไถ Balance Bike เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จังหวัดกาฬสินธุ์ณ บัดนี้ครับขอบคุณทุกภาคส่วนครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเราจะหมุนพลุพร้อมกันครับ นับ ถอยหลังนะครับนับ5นะครับ5 4 3 2 1ไป และนี่ก็คือการ ไป แล้วครับไปแล้วไปเร็ว เร็วเร็ว รุ่น3 ขวบครับ3 ขวบชายครับ3 ขวบชาย พอครับไม่เอาแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาแค่2ครับรอบนี้เอาแค่2ครับ ไปแค่2ครับ ไปแล้ว ไปแล้ว นี้ต่อไปเข้าเลยครับ นาจำปานี่แรงจริงๆ สละสิทธิ์หนึ่งคน เอาแล้ว โอ้โหเข้มข้นขึ้นแล้วเข้มข้นขึ้นแล้วเข้มข้นขึ้นแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ มีเขาด้วย นำหน้าไป ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไม่ไปไปแล้วลูกไปแล้วขนมลอยอยู่ข้างหน้าขนมอยู่ตรงโน้น ไป เร็ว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 ขึ้นเลย เอาขึ้นแข่งขึ้น
เอา
เร็ว เฮ้
มาแล้วอย่ามองกันเองลูกมองข้างหน้า
มีกระโปรงด้วยนะมีกระโปรงด้วยชุดแข่ง สุดยอด
ตีโค้งลูกตีโค้ง
มาเร็วเร็วโอ้โห
ตีโค้งตีโค้ง
โอ้โหรุ่นนี้โอ้โหสาม ไปแล้วดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ คนละคน ไป ไป ขึ้นเลย
มองข้างหน้ามองข้างหน้าลูกตีโค้งแคบๆ
ยีที่7 ครับยีที่ 7เตรียมพลอยนะครับ เฮ้ยโอ้โหเหลืองเร็วมากเหลืองชมพูโอ้โห ชุดนี้เร็วจริงๆ ตัวนี้เลยโอ้โหยกล้อเลย ไปแล้ว
2 ขวบนะ ยังมี4 กว่าเดิมอีกนะ ยังมี4กับ6อีก
ขอผลการแข่งขันนะครับรอบ2ประเภทชายครับ รองชนะเลิศนะครับรอบนี้คัดไปที่1กับ2ครับเพราะว่ามี3 heat ครับ3 heat นะครับ1และ2เท่านั้นนะครับ นักกีฬา พร้อม สนามพร้อมครับสัญญาณมา
ยกขาสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่น
เอา2คนนะครับ2คนเท่านั้นนะครับ2คนนะครับ2คน2คนครับมาแล้ว
ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันโครงการในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านเกิดเพื่อความปรารถนาดีจาก
รองชนะเลิศนะครับคัดไปเพื่อชิงชนะเลิศที่1กับที่2เท่านั้นเข้ารอบครับ พร้อมแล้ว สัญญาณมา เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เฮ้ย ไปแล้วคู่ขี้ดูดีมาก1กับ2ไล่กันไปแล้ว ปาดหน้าปาดหน้าโดนโค้งในโดนโค้งในแซงเอาเบรก พร้อมแล้วเข้าแตะ กระดาน สนามพร้อม สัญญาณมา ของจริงครับนี่คือของจริง ดูครับความเร็วครับ โอ้โห โค้งในครับโค้งนอก ไปแล้วโอ้ เข้าโค้งอย่างแรง โค้งหนักมากโค้งมากยาก ไป รอบต่อไปเป็นรอบ ชิงชนะเลิศ ประเภทชาย รอบนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับเราจะนะครับจับลำดับตั้งแต่1ถึง5 1นี่จะได้รับรางวัล 1,000 บาทถ้วยรางวัลของชำร่วยใบประกาศและเป็นตัวแทนจังหวัดไปแข่งที่จังหวัดสมุทรปราการครับ จังหวัดที่1นะครับ รอบชิงนะครับรอบชิงพวกเรามาช่วยกันเชียร์ครับเราจะได้ตัวแทนของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ 1,000 บาทนะครับที่2 800 บาทที่3 600 บาทที่4 500 บาทที่5 300 บาทครับรางวัลเป็นเงินสดนะครับถ้วยรางวัลมีทุกคนเลยครับ นักกีฬา ท่านผู้ชมพร้อมหรือยัง พร้อมเชียร์แล้ว ขอให้นักกีฬาทุกคนโชคดีสัญญาณมา ไปแล้ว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  หนึ่งนำเรียกไปแล้ว ไปแล้ว เป็นรอบชิงชนะเลิศครับ รางวัลชนะเลิศ 1,000 บาทอย่าลืมมี1 ถึง 5นักกีฬาพร้อม สัญญาณมา นำไปแล้ว ประเภทชาย4 ปีครับเตรียมตัวเลยนะครับชาย4 ปี ยีที่1มาเตรียมก่อน305นำเรียกครับ305น้องกุศยาธรเศรษหอมจากอำเภอนามนโอ้โห นำเลี้ยวไปแล้ว นามนครับมาแรงจริงๆครับนามนสองรุ่นชายหญิงเลยนะครับเข้าเส้นชัย
ไม่ยอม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 ไปแล้ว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 
ไปแล้ว พร้อมหรือยัง ที่หนึ่ง 1,000ถ้วยงามๆเป็นตัวแทนจังหวัดไปเที่ยวกรุงเทพ เย้ เย้ พร้อมแล้วสัญญาณมา 5,000 โต เงินด้วยนะครับมีเงินด้วยนี่มอบให้ด้วยโอ้มีแถมทิปอีก ครับข้อมูลจะดอก ครับผมต่อไปรางวัลที่ 4ครับเด็กชายธนกรพานฤทธิ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับ
สุดยอดครับอำเภอเมืองนะ
มาครับที่ 4ครับที่ 4
มาเลยครับมาเลยครับเตรียมตัวเลยครับ
เงินรางวัล500 บาทด้วยนะครับมีถ้วยรางวัลตุ๊กตาด้วย มีเงินด้วย เอาให้คุณพี่เลี้ยงเขาก็ได้นะครับระวังเอาตุ๊กตาไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ ขอบคุณ คุณลุง ที่สุดเลยต่อไปรางวัลที่ 3ครับเด็กชายทาวินภูลพัฒน์ จากอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ครับ มาจากกำเนิดนะครับนี่ นะครับเงินรางวัล600 บาทครับ วันนี้เอาตุ๊กตา ไดโนเสาร์สีชมพูไปด้วย รางวัลที่ 2ครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กชายชัยพลวิบูลย์กุลหนองกรุงศรี วิ่งจากภูโนไปภูข้าแล้วไปซ้อมที่ภูเลย ภูพระเลยนะครับนี่ครับ แล้วต่อไปครับรางวัลชนะเลิศวันนี้เป็นผู้แทนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเข้าแข่งระดับประเทศเด็กชายสุภกรพิบูลหอมอำเภอนา มน ประเภทหญิงไปเตรียมเลยครับประเภทหญิงเข้าเตรียมเลยครับ ประเภทหญิงนะครับ3 ปีหญิงไปเลยครับ เรียนเชิญนะครับถ่ายภาพกับลูกๆด้วยนะครับเชิญครับเชิญครับท่านเลยครับรางวัลที่ 5 เด็กหญิงปาลินศรีศิลป์หมายเลขที่
ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่ ติดตาม
302จากอำเภอดอนจาน
และให้กำลังใจช่างเบิร์ดเสือ
ครับ
05 ด้วยดีตลอดมานะครับ
กำลังใจ
สำหรับคลิปนี้
หน้าตาเข้มข้นดีขนาดว่า
ผมก็ จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ที่สี่เนี่ย
ผมถ่ายได้เฉพาะ
ว่าเป็นอยากได้อันนั้นบอก
น้องๆ อายุ 3 ปีทั้งชายและหญิงนะครับ
เข้มข้นอีดีเลย
ที่ทำการแข่งขัน จักรยานขาไถหรือว่า balance bike นะครับ
อ้าวรับรางวัลเลยลูกไดโนเสาร์หนูเอาสีอะไร
เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หนูมองไดโนเสาร์หนูไม่มองอย่างอื่นเลยนั่นน่ะ
เนื่องในพิธีมหามงคล
ครับ ผมขอบคุณครั
เฉลิมพระชนมพรรษา
บเก่งมากครับลูกรางวัลรองชนะเลิศอันดับ3ครับ
ครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม
เด็กหญิงกัญญาพรเขื่อนขันจากอำเภอ
2567 การแข่งขันก็จัดที่โดมสนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่
นี่แค่ชิงล้านนะนามนรางวัลที่4เนี่ย
25 กรกฎาคม
นี่แค่เขาชิงล้านนะเขาไม่ใช่ธรรมดาเขาเป็นนักกวาดรางวัล
2567 นะครับ น้องๆที่มาแข่งขันในวันนี้ก็จะมาจาก
เอาไป ดูหน้าตาเขาสิเขาเสียใจเขาไม่ได้ที่หนึ่งนั่นน่ะ
ศูนย์เด็กเล็ก ครับของอำเภอ
รางวัลที่3ครับ
ทุก 18 อำเภอนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์
เด็กหญิง
ก็เป็นตัวแทนของอำเภอ มาแข่งขันกันนะครับ
โอ้โห
แข่งขันเพื่อจะ คัดเลือก
เงินรางวัลด้วยนะครับ 600 บาทและพร้อม
เป็นตัวแทน ระดับจังหวัดนะครับ เพื่อเอาไปแข่งขัน ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เป็นระดับประเทศนะครับ ไปแข่งขันอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ
และรางวัลที่ 2
ในเดือน สิงหาคมนะครับ ส่วนวันที่ผมไม่ทราบว่าวันที่เท่าไหร่นะครับ
เด็กหญิงกำลินเพ็ญทอง
การแข่งขันก็มีทั้งหมด 4 ระดับอายุนะครับ คือ 3 ปี 4 ปี 5 ปี 6 ปีนะครับ แต่ผมถ่ายได้เฉพาะ
เอาปิกาจูปิกาจู
อายุ 3 ปีทั้งชายและหญิงนะครับ
อะไรเนี่ยเขาเรียกตัวอะไรเนี่ย
ก็ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์
เขาเรียกตัวอะไรตัว
กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ปูปูปูบ่
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
และรางวัลชนะเลิศผู้แทนจังหวัดเพื่อเข้าแข่งระดับประเทศปีนี้ได้แก่เด็กหญิงปุญญพรเกณฑ์เซนหอม305อำเภอนามนทั้งชายและหญิงทั้งชายและหญิงรุ่น3 ขวบเหมารถทัวร์1 คัน ไปเที่ยวกรุงเทพเดือนสิงหา เหมารถเด้อเหมารถเด้อเหมารถเด้อ